ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับในเพลง Little Brown Jug วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกการย้ายนิ้วจากเสียงกลางไปเสียงสูงเชื่อมต่อระหว่างเสียงกลางกับเสียงสูง นะครับ ไม่ยากครับเพลงนี้ เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆ แล้วดูนิ้วมือกันดีๆนะครับ ผสมประสานกันไปดีๆนะครับ ดูทางนิ้ว นะครับว่าใช้นิ้วไหนมั่ง เดี๋ยวจะร้องให้ฟังช้าๆ พร้อมหรือยังครับเอาเตรียมตัวนะครับ 1 2 3 4 มีซอนซอน ฟา ลาลา ทีที ลาที โด เร มี มีซอนซอน ฟา ลาลา ทีที ลาทีโด โด โด มีโด ซอน ฟา ลาลา ซอนทีที ลาซอนโด โด มีโดซอน ฟาลาลา ทีทีลาทีโด โด โด ลองฝึกกันดูนะครับ หวังว่าคงจะเล่นกันได้ แล้วเดี๋ยวพบกับบทเพลงต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ